สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ป่ะ หลังจากตี้เฮาได้ป๋านิลมาสองตั๋วเนาะ อันนี้วันนี้เฮาจะเอาแหมตั๋วนึ่งมาทำเมนูผัดใบโหระพานะครับ นี่ปลานิลผัดโหระพานะครับ ป่ะ ล้างหื้อสะอาดเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ล้างคาว ล้างเมือก ล้างเลือดมันออกก่อนนะครับ นี่ เสียง ป่ะ อันนี้เฮาจะมาหั่นป๋าเป๋นชิ้นเป๋นชิ้น หื้อมันพอดีครับ บ่เล็กบ่ใหญ่จ๋นเกินไปครับ เอาหมอกพอดีพอดีนี่ครับ เอาสักห่างสักนิ้วสองนิ้วนี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่เนื้อป๋าสดๆ ดูครับ โอ้ หั่นก็หั่นง่ายครับ เนื้อป๋าสดนี่สุดยอดเลย ไป มาตั้งกระทะครับ เดี๋ยวเฮาจะทอดก่อน ทอดป๋าหื้อมันเหลืองอร่ามฉ่ำกรอบๆ เลยครับ วันนี้บ่ใส่แป้ง บ่จุบแป้งสักอย่างครับ เฮาใส่เกลือลงไปในน้ำมันเหียก็เอาป๋าลงไปทอดเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เป๋นชิ้นเป๋นชิ้นพอดีเลยครับ นี่หลังจากทอดเสร็จนี่จะเหลืองนะครับ งามนะครับ ดูครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะมีแหมชุดนึ่ง อ่ะ ชุดสองนะครับ นี่ทอดไปนะครับ ทอดป๋าเตรียมไว้ก่อน เตรียมไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างนะครับ นี่ เวลาเฮากลนมันจะบ่ได้เละบ่ได้แหลวเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปครับ อันนี้เฮามาเตรียมล้างผักล้างไม้ก่อน อันนี้ก็จะเป๋นใบโหระพานะครับ โหระพานี่ล้างหื้อสะอาดเลยนะครับ โอ้ วันนี้ใบโหระพาอย่างงามมาครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดแน่นอนครับ หอมโซะแน่นอนครับ นี่ เมนูนี้ นี่ก็จะเป๋นพริกจี้ฟ้าแดงเนาะ ใผบ่มีพริกแดงเอาพริกเขียวพริกหยังก็ได้ครับ ใส่ไปครับ พริกฮงพริกแห้งนี่ก็เตรียมไปนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นพริกตี้เฮาล้างไว้ตะกี้ตวยเนาะ เฮาแบ่งไว้ เดี๋ยวหั่นฝอยครับ อันนี้เอาโรยหน้าครับท่านผู้ชมครับ หั่นๆๆ แล้วก็แจ้น้ำไว้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะได้งองามๆ นะครับ นี่ หั่นฝอยไว้จะเอี้ยครับ นี่แจ้น้ำไว้สักหน้อยนึ่งครับ มันจะสีสันตัดกั๋นดีขนาดครับ กำนี้เฮาก็จะมาเตรียมพริกกับกระเทียมเนาะ ตำๆๆ หื้อมันละเอียดโขลกหื้อเข้ากั๋น ไป ลงมือเลยครับท่านผู้ชมครับ คั่วพริกกระเทียมนี่หื้อมันหอมๆ นะครับ ผัดน้ำมันหอมโซะแล้วครับ นี่น้ำล้างครกแตวไปหื้อหน้อย ถ้ามันแห้งนะ คนๆๆ หื้อเข้ากั๋น ไป กำนี้เฮาจะมาปรุงรสเลยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยไปเหียหน้อย ฝาเขียวไปโรยไปนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นน้ำตาลเนาะ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ นี่คลุกเคล้าคนหื้อเข้ากั๋นนะครับ ไป เดี๋ยวเฮาก็เอาป๋านิลนะครับ ตี้เฮาเตรียมทอดไว้ ลงมาคลุกเลยครับท่านผู้ชมครับ ง่ายๆ ครับ เมนูนี้ครับ จะไปคลุกมันแฮงครับ เคล้าเบาๆ ครับ เดี๋ยวป๋านิลมันจะเละจะแหลวไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่ลงไปนะครับ ต่อ นี่พระเอกโหระพาเฮามาแล้วครับ หอมโซะครับท่านผู้ชม ใผมักน้อยใส่น้อย มักนักใส่นักครับ แต่สำหรับผมนี่ใส่จัดเต็มเลยครับ นักๆ เลยครับ คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นครับ กลิ่นหอมฟุ้งมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ปัดโธ่ โอ้ ดูครับ โอ้ หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดครับ ไปกวนมันแฮงเด้อครับ จะเละจะแหลว นี่ครับ พริกตี้เฮาเตรียมไว้นะครับ นี่ เฮาก็มาแต่งหน้าโรยหน้าหื้อสักหน้อยครับ คลุกเคล้าหื้อสักหน้อยนึ่งนะครับ ไป เดี๋ยวเฮามาเตรียมจัดจานกั๋นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ง่ายๆ ครับ วันนี้เมนูป๋านิลผัดโหระพาครับ ลองเอาไปเยียะไปทำกั๋นผ่อครับ อันนี้สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ